เนาะสวัสดีครับทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ ใส่เงินทำงานไป ใช้เงินทำงานไป ธุรกิจห้องบักหลายอย่างเขาสิมานั่งปวดสมองแค่อย่าง สิมา เดี๋ยวผมจะเล่าอย่างหนึ่งให้ฟัง อันนี้ผมเคยเล่าไปนานแล้วทุกคนยังไม่รู้ หมอกรวินไปซื้อทีแปลงหนึ่ง อยู่บรบือตอนนั้นนะหมอกรวินเป็นนายแพทย์อยู่บรบือ เป็นหมออยู่บรบือ ไปซื้อที่จากบสท บรรษัทบริหารสินทรัพย์อย่างนี้แหละมันหลุดทีแบ่งมันหลุดแล้วนั่งก็ไปซื้อเขาก็ฟ้องบังคับคดีโน่นเนี่ยปุ๊บนั่งก็ไปซื้อ รู้ไหมปัญหาคืออะไร ปัญหาคือว่าเจ้าของทีมันยังบ่ออกพี่น้อง มันยังไม่ออก แล้วก็เป็นคนเจ้าของที่หน้ามึนมาก ถือมีดถือเสียมโอ้ย ข่อยไปคำ หมอกรวินไปคำแอลดามาแล้วข่อยกับไปน้ำ ฉันบ่ดาฉันบ่ดาฉันบ่หยัง ทนายฉันโทษเอิญตำรวจมาเลย ถ้าตำรวจไม่มาตำรวจผิดมาตราละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปุ๊บเพราะมีคำสั่งศาลชัดเจน อันนี้เล่าให้ฟังในกรณีของบอสมันเป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นเรื่องจริง ผมเคยฟ้องขับไล่มาแล้ว เจ้าของทีถือมีดถือโอ้ยก็ไม่ได้บอกเล่นพี่น้องเมื่อเสือทำมอกเรื่องเมืองโลด สวนบักม่วง14ไร่อยู่บรบือ นั่งไปซื้อนั่งบ่ได้เข้าไปเบิ้งทีนั่งซื้อนั่งก็เห็นว่าเฮ้ยมันไม่แพงนั่งก็ไปซื้อ บัตรพ่อสิขายบัดนี้มีปัญหาบัดนี้ ข่อยห้านต้นบักม่วงถิ่มเลย เพราะว่าเขายังเก็บบักม่วงไปขายได้ข่อยห้านถิ่มเลยถือมีดถือยังแลนมาข่อยไปกับทนายข่อยทนายฉันพูดได้เลยทนายฉันชื่ออะไร อันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อยทนายพานิกาอยู่สารคามข่อยจำได้ว่าเสมอเรื่อยๆข่อยรักมาก โอ้เป็นผู้หญิงเป็นน้องบ่ย่านยังพี่อ้อยนี่ ไม่ต้องกลัวกลัวทำไมเราทำถูกกฎหมายเนี่ยศาลก็สั่งมาแล้วโน่นนี่นั่นเอิ้นโทษตำรวจตำรวจมา พี่บอกว่า ถ้าตำรวจไม่มา เท่ากับฟ้องตำรวจเลยว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เลิศครับพี่น้อง นั่นแหละผิดอาญาน่ะ157นะตำรวจไม่ทำจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง ฉะนั้นมีประสบการณ์มาแล้วเนาะทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย หมด ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายหมด ทนายมันก็มีหลายรูปแบบ ทนายอ่ะ ต่อให้เขารู้อยู่แล้วว่าจะชนะเอาถ้าไปเจอทนายดีนะ เขาจะบอกเออยอมความเหอะเราเสียเปรียบเขาโน่นนี่นั่นอันนี้ทนายดีอันนี้ผมพูดถึงว่านะ ไม่ได้ว่าใคร ข่อยเบ้าให้ฟัง ผมไม่ได้ว่าไผเด้อสองถ้าเจอทนายไม่ดี หัวเสียเปรียบ กะเบ้าให้ความหวัง เพื่อยังรู้บ่ เจ้าต้องจ้างทนาย เขาได้เงิน ต่อให้แพ้คดีเขาก็ได้เงิน จะแพ้หรือชนะเขาก็ได้เงิน วิขอบคุณดาวครับ พี่มิ้นที่ตาขอบคุณนะครับอันนี้พูดเบ้าให้ฟัง ผมบอกให้ฟัง เฮาบ่ต้องเอาสมองเนี่ย ไปปวดหัวกับเรื่องแบบนี้ ปล่อยให้กฎหมายปล่อยให้ศาลปล่อยให้ทุกอย่างมันทำงาน ไปตามบริบทกฎหมาย ข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยฟันธงว่าข่อยถือ 100% ฟังน้องข่อยถือ 100% หรือฟังไหนถือ 100% ให้ศาลเป็นคนตัดสินไปเท่ากับแค่น้อมรับคำตัดสินของศาลเท่านั้นเอง นะครับผม แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้เรื่องบังคับคดีผมพูดถึงผมเคยทำมาแล้ว ข่อยกล้าบอกว่าซื้อทนายออกพุ่น แล้วดีข่อยอีหลีพี่โอ้ยพี่อ้อยนี่สุดยอดเป็นไม่ยิ่งสารคามพี่น้องไป หมู่เลย ข่อยบอกข่อยฝากเลยบ่ได้ติดต่อเราโดนแล้วสมัยตะกี้นี่ ก็ย้อนเล่านี่ล่ะ โอ้ยพี่น้องเราบ่ย่านอีหลีป้าดเฮาย่านเขามาบักหลายคนถือมีดถือหยังมาโอ้ยพี่น้องไม่ธรรมดานะ เนาะ ฉะนั้นนะครับ เราก็ใช้สมองไปทำมาหากินไปอันนี้เรื่องแรกใช้สมองทำมาหากินไปโน่นนี่นั่นผมไม่ได้ว่าพาดพิงถึงใครหรืออะไรยังไงแต่ผมพูดในฐานะที่เขาเป็นประชาชนคนไทยที่มีกฎหมายคุ้มครองดูแลเนาะถ้าเป็นผมศาลตัดสินจังได้ผมก็น้อมรับคำตัดสินของศาล นะครับ แล้วก็ไปทำมาหากินไม้ไปอันนี้คือผมนะ ขอบคุณสำหรับดาวครับนี่คือผมจริงๆ หายห่วงได้